คืออย่างนี้ คุณจดไว้ดีกว่า มาตราห้า ของพรบ การมีส่วนร่วม ในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติพรบนี้ปีสองพันห้าร้อย ห้าสิบหกอ่ะคุณจดไว้ แล้วคุณไปดูมาตรานี้แล้วกันอ่ะตำรวจเขาจะบอกคุณยังไงคุณก็ต้องดูมาตราแล้วคุณจะได้รู้จากการโต้ตอบเขาเพราะเขาพูดอะไรเขาเขาก็พูดไปหมดไม่มีเส้นทางการเงินมันไม่จำเป็นต้องมีเส้นทางการเงินหนึ่ง
อย่าโทรอย่าโทรไลฟ์สดเอาขึ้นไลฟ์สดอยู่อย่าโทรอย่าโทร
มันไม่จำเป็นจะต้องมียาเสพติดสอง
ไลฟ์สดอยู่
บางคนตำรวจบอกโอ้ยาเสพติดมันก็มาจากพม่ากันทั้งนั้นนะทำไมไม่ใช่ไม่ใช่เป็นคดีนอกราช อ่ะผมจะพูดให้คุณฟัง ตามพรบนี้เขาระบุว่าแค่คุณยุยงส่งเสริมสนับสนุนให้คำปรึกษา แค่นี้มันก็เข้าแล้ว อยู่ที่เมืองจีนโทรบอกมึงอ้าวแล้วไม่โทรบอกมึงมึงจะมาถูกเหรอเนี่ย มาที่จิ้งหลิงถูกเหรอก็มึงเพิ่งมาไม่ใช่เหรอ คนขายก็จีนคนมาเที่ยวก็จีน เอาละเอาจิ้งหลิงเป็นเกณฑ์มันก็กระจายไปเรื่องอื่นไหนดูวีซ่าสิเอ้า วีซ่ามึงปลอมมาอีกไอ้ไม่ใช่วีซ่าปลอมวีซ่ามั่วอีกมูลนิธิมูลนิธิผีอีก ยังไม่ได้พูดเรื่องสมาคมเถื่อนนะถ้าวันศุกร์เนี่ยถ้าคุณอยากได้ทีเด็ดก็วันศุกร์คุณก็จะไปเจอเรื่องสมาคมเถื่อนผม เอาใครไปแอบอ้าง เออ นะ อ่าอย่างเงี้ย แล้วเสร็จแล้วเรื่องต่างๆเหล่านี้มันบอกไว้ชัดเจนว่าไม่ว่าคุณจะทำในหรือนอกราชอาณาจักรถือว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติเมื่อข้ามชาติแล้วจากชาติไทย ไปชาติจีนแล้วมันไม่เป็นนอกราชได้อย่างไง เออเอาเอาคุณไปดูเอาแล้วกันเออเพราะฉะนั้นอธิบายต้องอธิบายให้เข้าใจ ถ้าคุณอธิบายอย่างชาวบ้านไม่เข้าใจคุณอธิบายแบบภาษากฎหมายมากไปชาวบ้านก็จะฟังไม่เข้าใจ แต่ตำรวจนั้นน่ะเขาก็ไม่อยากให้คดีเนี่ยไปอยู่ในมือ อัยการเพราะอัยการเข้ามายุ่งกับในสำนวนเขาก็ทำอะไรไม่ถนัด ดังนั้น เขาก็ต้องพูดกันไว้อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติอีก แต่ เมื่อวันนี้เมื่อเมื่อวานนี้อสสเขาให้คนโทรแจ้งผมมาว่าที่ผมไปร้องอ่ะอ่าได้รับผลแล้วคือรวดเร็วอ่าผมก็ต้องชมเชยไปฝากไปถึงท่านอสสด้วย อ่าเดี๋ยวจะไป มอบดอกไม้ให้ท่านอีกที